ท้าวหิรัญพนาสูรเทพอารักขารัชกาลที่ 6 ท้าวหิรัญพนาสูรหรือท้าวหิรัญฮูเป็นอสูรที่ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิคือประพฤติในทางที่ดีงามคอยติดตามป้องกันพยันตรายไม่ให้มากล้ำกลายรัชกาลที่ 6 และข้าราชบริพารที่อารักขา มีผู้เคยเห็นร่างท่านเป็นยักษ์ดุร้ายน่าเกรงขามแต่ในยามปกติเล่ากันว่าท่านท้าวหิรัญฮูคนนี้เป็นเทพที่มีรูปงามเลยทีเดียว รัชกาลที่ 6 เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่ทรงสื่อสารกับบรรดาโอปาติกะหรือวิญญาณได้บ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งพระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นผู้ที่ตายแล้วมาหาซึ่งก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจึงดูคล้ายกับว่าพระองค์ทรงมีสัมผัสที่ 6 ในเรื่องของท้าวหิรัญพนาสูรเทพผู้อารักขารัชกาลที่ 6 เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสมัยรศ. 126 ขณะที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองลพบุรีเมื่อครั้งที่ยังไม่ได้เสด็จขึ้นครองราชย์ในคืนวันเสด็จประพาสคืนหนึ่ง มีผู้ตามเสด็จท่านหนึ่งได้มีนิมิตฝันประหลาดเห็นชายหุ่นล่ำสันใหญ่โตมาหาบอกว่าชื่อหิรัญเป็นอสูรชาวป่าที่มานี่จะมาบอกว่าต่อแต่นี้เขาจะคอยตามเสด็จล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ไม่ว่าจะประทับอยู่ที่ใดเขาจะคอยดูแลและระวังภัยไม่ให้เกิดขึ้นกับพระองค์ท่านเมื่อรัชกาลที่ 6 ทรงทราบเหตุการณ์ในฝันจึงทรงมีพระราชดำรัสให้จุดธูปเทียน จัดเตรียมอาหารเส้นสังเวยท้าวหิรัญฮูในป่าเมืองลพบุรีนั้นทันทีและทุกครั้งไม่ว่าจะเสด็จไปหนใดในเวลาค่ำถึงยามเสวยพระองค์จะมีพระราชดำรัสให้จัดอาหารเส้นสังเวยท้าวหิรัญฮูทุกครั้งไปและเมื่อรัชกาลที่ 6 เสด็จขึ้นครองราชย์แล้วพระองค์ก็ยังทรงระลึกถึงท้าวหิรัญฮูอยู่เสมอจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ช่างหลวงมาหล่อรูปท้าวหิรัญฮูด้วยทองสำริดจากนั้นก็โปรดเกล้าให้ข้าราชบริพารจัดเครื่องเส้นสังเวยและเชิญท้าวหิรัญฮูเข้าสถิตในรูปหล่อนั้นพระราชนามให้ว่า ท้าวหิรัญยพนาสูรแต่งองค์ทรงเครื่องสวมชฎาแบบโบราณมีไม้เท้าเป็นเครื่องประดับยศ มหาดเล็กคนสนิทของรัชกาลที่ 6 ผู้หนึ่งคือจมื่นเทพดรุณธรท่านผู้นี้ได้เล่าให้ข้าราชบริพารฟังต่อๆกันมาว่ารัชกาลที่ 6 ทรงเรียกท้าวหิรัญยพนาสูรว่าตาหิรัญฮู ซึ่งคนในวังสมัยรัชกาลที่ 6 จะรู้ถึงกิตติศัพท์ของตาหิรัญฮูดีว่าสำแดงเดชและอภินิหารอย่างไรบ้างจึงเล่ากันปากต่อปากเรื่อยมาอย่างเรื่องแรกเกิดขึ้นเมื่อรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างรูปท้าวหิรัญพนาสูรโดยให้พระยาอาทรธรศิลป์เป็นผู้ดำเนินการโดยมีมิสเตอร์แกเลตี้นายช่างชาวอิตาเลียนที่มาทำงานในกรมศิลปากรเป็นผู้หล่อเมื่อหล่อเสร็จก็จะยกขึ้นตั้งบนฐานในพระราชวังพญาไทมิสเตอร์เกเลตี้ก็เอาเชือกผูกคอท้าวหิรัญฮูชักรอกขึ้นไปเสร็จแล้วมิสเตอร์เกเลตี้ก็ป่วยกระทันหันทำงานไม่ได้เพราะคอเคล็ดโดยไม่รู้สาเหตุ พอพระยาอาทรไปเยี่ยมท่านพอจะรู้สาเหตุจึงบอกว่าคงเป็นเพราะเอาเชือกไปผูกคอรูปหล่อท้าวหิรัญฮูให้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาเสียเมื่อนายช่างชาวอิตาเลียนทำตามคอที่เคล็ดจึงกลับมาเป็นปกติอย่างอัศจรรย์ การไหว้ท้าวหิรัญพนาสูรนั้น ส่วนใหญ่นิยมถวายดอกดาวเรือง ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หมากพลู ขนมไทยโบราณ ผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น ขนุน สับปะรด กล้วยน้ำว้า และมะพร้าวอ่อน ส่วนคาถาบูชาท้าวหิรัญพนาสูรเริ่มจากจุดธูป 16 ดอก ตั้งนะโม 3 จบ ระหินะภูมาสี พัสติ นิรันตรัง ลาภสุขัง ภวันตุเม สวดทั้งหมด 9 จบ โดยปัจจุบันนั้นรูปหล่อองค์ท้าวหิรัญพนาสูรตั้งอยู่บริเวณด้านหลังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าถนนราชวิถี เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้หลายคนมักจะขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย และอีกเรื่องคือขอให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ